ส่วนตัวเลยนะที่บ้านก็รู้แหละเป็นคนเบื่อง่ายแต่ว่าสิ่งเดียวที่ไม่เบื่อเลยคือกาแฟ
แล้วทำไมถึงกล้าตอนนั้นถึงกล้าเปิดร้านตัวเองเลยครับพี่ทำไมไม่ไปลองแบบทำงานร้านคนอื่นก่อนดูระบบเขาหรือว่าดูวิธีการทำหรือนี้ก่อนครับ
นิสัยส่วนตัวครับ ยอมหักไม่ยอมงอ เลยลุยเลยที่บ้านก็อารมณ์แบบสามเดือนมันคงเลิก
อืม
ผมจะเป็นจิ๊กซอว์ตัวไหนก็ได้ผมจะอยู่หน้าไหนก็ได้ผมจะทำหน้าที่อะไรก็ได้เพียงแค่กาแฟไทยไปสู่ระดับโลกได้ ผมถือว่าผม success แล้ว
I love my job.
เลิฟไมจ็อบวันนี้ครับจะมาคุยกับตัวจริงเรื่องกาแฟจากเจ้าของร้านกาแฟเล็กๆในปั๊มจนทุกวันนี้เขากลายเป็นอาจารย์ของแชมป์กาแฟระดับประเทศแนะนำตัวนิดนึงครับพี่
สวัสดีครับก็ผมชื่อฉัตรพงศ์ ลิขิตวัฒนเศรษฐ์ครับก็ทุกคนในวงการจะเรียกว่าหมอเบิร์ตชื่อเล่นชื่อเบิร์ตครับ
ครับ ครับ
ทุกวันนี้ก็เป็นนักเทนนิสที่สอนกาแฟได้นิดหน่อย เคยทำร้านกาแฟตั้งแต่ร้านแรกเนาะ
ครับ
จริงๆก็ยังเป็นร้านเดิมอยู่ทุกวันนี้
อืม
นะครับร้านแรกเนี่ยเรามี location อยู่ในปั๊มแก๊สจนทุกวันนี้เราย้ายมาอยู่ตรงเจริญนครยี่สิบหกครับชื่อว่า Coffee Plus Roaster Academy เลิกเลิกเริ่มทีก็จริงๆก็เรียนมาด้าน สุขภาพ
อืม
คุณหมอ
คุณหมอเลย
ที่รังสิตที่มอรังสิตครับก็พอจบแล้วก็
ครับ
ไปต่อเรื่องเชื้อโรคทางการแพทย์นะครับที่จุฬาระหว่างนั้นอากงไม่สบาย
อืม
ที่บ้านก็ ประชุมกันญาติพี่น้องคนจีน
ครับ
ลูกหลานเยอะ
อืม
ทุกคนบอกว่าต้องเป็นไอเบิร์ดเท่านั้น
ครับ
ก็เลยต้องออกมาดูอากงครับแกมีความใฝ่ฝันอยากให้หลานไปเรียนที่เมืองจีน
ครับ
อ่า ก็เลยก็บอกแกนะครับณณเวลานั้นณวินาทีนั้นเลยแล้วก็ตัดสินใจว่าจะไปเรียนที่จีน
ครับ อืม
ครับก็ไปต่อฝังเข็มที่จีน
ครับ
อ่าก็ไปก็ยังไปเรียนหมออีกเหมือนเดิม อ่าก็ระหว่างทางเรียนฮะเรียนมาเรื่อยๆจบแล้วก็ต้องกลับมาเป็นหมอนี่
อืม
จริงๆคือที่เรียนต่อครับ
ครับพี่
ส่วนตัวคือหนี ไม่อยากเป็นหมอ เบื่อ จริงๆถ้าเท้าความกลับไปต้องไปตอนที่ ตอนที่ไปฝึกที่โรงพยาบาลลพบุรีครับ
ครับ
ก็เจอ เจอคุณยายเคสเป็นคุณยายท่านหนึ่งเป็นสโตรก ทำให้รู้สึกว่าโหชีวิตมัน นี่ฉันต้องอยู่อย่างนี้ตลอดเลยเหรอ
มันก็แอบหดหู่นะพี่นะ
ใช่ครับก็นะครับเป็นจริงๆจุดนั้นอ่ะเป็นจุดที่ทำให้หนีไปเรียนต่อ
แต่ก็หนีไปสายเดิมนะพี่ตอนแรก
หนีไปสายเดิม จนจะจบอีกรอบแล้วเพราะที่จีนก็เรียนหกปี
ครับ
อ่า หกปีเหมือนเดิมเลย เอาไงล่ะปีที่ห้าครับจะขึ้นปีห้าเก็บของกลับบ้านเลยครับ
อืมทำไมถึงตัดสินใจเก็บของกลับบ้านพี่เราอยู่มาตั้งห้าปีแล้ว
จบไปแล้วก็ต้องเป็นหมอ
อืม
ฉันไม่อยากเป็นหมอแล้วฉันเบื่อ
ครับ อืม
เป็นเป็นเด็กที่ ที่บ้านจะชอบใช้คำว่าเป็นเด็กที่มีโลกส่วนตัวสูง
ครับ
มีความคิดเป็นของตัวเองมาก
ครับพี่
แต่จริงๆแล้วคือเป็นคนที่ เบื่อง่ายครับ
อืม
ส่วนตัวเลยนะที่บ้านก็รู้แหละเป็นคนเบื่อง่ายแต่ว่าสิ่งเดียวที่ไม่เบื่อเลยคือกาแฟตอนนั้นไปสอนเทนนิสอยู่ที่จุฬาครับยังสอนที่จุฬาอยู่ช่วยอาจารย์เป็นเป็น
ครับ
train เป็นเป็นทีมเป็นทีมโค้ชของสาธิตจุฬาฝ่ายประถม
อืม
ก็ไปสอนทุกวันไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนวันหนึ่งฮะ
ครับ
สามทุ่มกลับบ้านสอนเสร็จกลับบ้านสามทุ่มแม่ถามว่านี่คืออะไร
อืมมาถึงบ้านเต็มเลย
ถูกต้องก็เลยบอกไม่เป็นละไม่อยากเป็นหมอไม่อยากไปเรียนแล้ว
<laughs> ครับ
ไม่เอาอ่ะจบมาก็เหมือนเดิม
อืม
เขาก็ถามว่าจะทำอะไร จะไปสอนเทนนิสเหรอเปล่า
ครับ
เอ้าไม่ได้จะสอนเทนนิสแล้วอยากจะทำอะไร อยากทำกาแฟ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับพี่เพราะว่า
ตอนนั้นยี่สิบ ยี่สิบห้าประมาณยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า จริงๆถ้าเป็นยุคนั้นก็มันอยู่ในช่วงทำงานแล้วนะครับครับ
ยี่สิบห้ายี่สิบหกแถวๆประมาณนั้นแหละครับก็คือเพราะว่าเราไปเรียนที่จีนเราเราเทียบโอนได้
ครับ บอกแม่จะทำกาแฟ
แม่บอกฉันไม่มีตังค์ให้เธอถ้าเธออยากทำเธอไปหา เอาเอง
ครับ
ผมก็เริ่มจากสอนพิเศษครับ
อืม
สอนพิเศษติวเตอร์ตามบ้าน อ่าสอนติวเตอร์ตามบ้านเลยสอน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 เก็บตังค์ได้ก้อนหนึ่งเปิดร้านกาแฟ
ครับ แล้วตอนนั้นเรามีความรู้อะไรเกี่ยวกับกาแฟไหมพี่หรือว่าเราแค่ชอบกินอย่างเดียว
ศูนย์ แค่ชอบ มีเพื่อนช่วย
ครับ
อ่ามี อาอีน้องสาวแม่ช่วยเปิดร้านได้เปิดร้านแรกเลยครับในปั๊มแก๊ส
อืม
ในปั๊มแก๊สสยามชื่อสยามแก๊สอยู่ตรงเจริญนครนะครับก็
ครับ
เปิดมาได้ สองเดือน ใช่ผมเปิดหนึ่งสิงหา
ครับ
สองห้าห้าสี่เปิดได้สองเดือนน้ำท่วมกรุงเทพน้ำท่วมประเทศไทย
ห้าสี่
เศร้า
<laughs>
แต่ตอนนั้นยังก็ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ทิ้งการสอนพิเศษครับก็ยังสอนพิเศษไปสอนพิเศษตามบ้าน อ่าก็ไปสอนพิเศษตามบ้าน
แล้วตอนนั้นใครทำครับพี่
ตอนนั้นช่วงแรกมีเพื่อนมีเพื่อนช่วยทำเป็นหุ้นส่วนกัน
อืม ครับ
ครับแล้วก็ ทำกับเพื่อนมีลูกน้อง
อืม
อ่าพอมีลูกน้อง
ครับ
จังหวะเราต้องไปสอนให้ลูกน้องดู
ครับ
แล้วเราก็กลับมาอย่างเงี้ยครับทำอย่างเงี้ยทุกวันโอ้อยู่หลายเดือนอยู่หลายเดือนสุดท้ายแล้วก็ เพื่อนเพื่อนก็เริ่มเหนื่อย เพื่อนก็อารมณ์แบบไม่ไหวแล้วฉันไม่ไหวแล้วผมก็เลยเอาไม่เป็นไรงั้นฉันขอซื้อหุ้นทุน
อืม
ก็ซื้อหุ้นเขามา
ครับ
ครับก็กลายเป็นว่าเป็นร้านเราแล้ว
อืม
งั้นก็ลุยมาโดยตลอดครับก็น้ำท่วมวิกฤตการณ์การเมืองประเทศไทยหลายรอบ
ครับ
จนถึงทุกวันนี้ครับ
แล้วทำไมถึงกล้าตอนนั้นถึงกล้าเปิดร้านตัวเองเลยครับพี่ทำไมไม่ไปลองแบบทำงานร้านคนอื่นก่อนดูระบบเขาหรือว่าดูวิธีการทำหรืออะไรนี้ก่อนครับ
นิสัยส่วนตัวครับ ยอมหักไม่ยอมงอ เลยลุยเลยที่บ้านก็อารมณ์แบบสามเดือนมันคงเลิก
อืม อืม
เฮ้ยมันขายไม่ดีเงินไม่เยอะหรอกเดี๋ยวมันต้องเลิก ที่บ้านไม่มีใครสนับสนุนเลยครับพ่อแม่ไม่คุยด้วยเป็นเดือน
ครับ
พ่อไม่คุยด้วยสามเดือนแม่ไม่คุยด้วยครึ่งปี
อืม
ครับผมไม่เป็นหมอเนี่ย
<laughs> แล้วเราเคลียร์เขาไงครับพี่
ก็เขาเห็นความตั้งใจครับในการทำพอเขาเห็นว่าตั้งใจจริง
ครับ
พ่อก็เริ่มใจอ่อน
อืม
พ่อก็เริ่มแบบมีอะไรให้ช่วยไหม เออถ้ามีอะไรให้ช่วยบอกปานะ
ครับ
ส่วนมาม่าก็ เออดีละทำไปลูก
อืม
จนทุกวันนี้ก็ก็ดูแลที่บ้านนะครับ
กี่ปีแล้วครับพี่ตั้งแต่
วันนั้นจนถึงวันนี้สิบสี่ปีแล้วครับใช่ครับอยู่ในอุตสาหกรรมกาแฟมาสิบสี่ปีแล้ว
สิบสี่ปี สิบสี่ปีแล้ว
ครับผม
เราไปเอาความรู้เพิ่มเติมจากไหนพี่ระหว่างนั้นหรือว่าเราลองผิดลองถูกหรือ
อ่าจริงๆมันก็มี มันเป็น story ที่ผมเล่าให้ทุกคนฟังเสมอ
ครับ
มันเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมก้าวมาถึงจุดนี้ก็คือ มีอยู่วันหนึ่งผมไปไปงานกาแฟจริงๆมันไม่ใช่งานกาแฟครับมันเป็นงาน
ครับ
Hotelex ที่เซี่ยงไฮ้ปีสองศูนย์หนึ่งหก เก้าปีที่แล้ว
ครับ
แล้วเจอเจ้าของฟาร์มกาแฟ
อืม
เอสเมรันดาฟาร์มนี้คือ The Best of Panama
ครับ
ปีสองพัน ยี่สิบห้าคือปีนี้ครับ ฟาร์มนี้ได้ที่หนึ่งแล้วประมูลไปกิโลละหนึ่งล้านบาททอนนิดนึง
อืม ครับ
ทอนคืนมานิดนึง โอ้ยดีใจมากไปแนะนำตัวเลยฉันเป็น roaster จากประเทศไทยนะ เขาก็แบบ ค่อนข้างสุภาพนะอ่า เหมือนโดนตบหน้าครับ
ครับ
sorry นะแบบ ฉันฉันคือเข้าใจเขาแหละว่าว่ามีคนเข้าหาเขาเยอะเนาะเพราะว่าเขามีเม็ดดีมีอะไรโอ้โหมีโนว์ฮาวมีทุกอย่าง
ครับ
เขาถามผมแค่สักประโยคสั้นๆว่ามี cert อะไรบ้าง
อืม
ไปกับเพื่อน ยืนแข็งเลยเพื่อนเดินตามมาเป็นไร
อ่า อืม
ภาษาเพื่อนนะเป็นไรมึงเขาบอกว่า
ครับ อืม
sorry นะเราอาจจะแบบ เราเราขอเขาขอ take ตัวไปก่อนนะ
อ่า
โหเราแบบหน้าชานั่นแหละครับเป็นจุดเริ่มต้น
ครับ
ทำให้ผมไปไล่สอบ ความรู้เกี่ยวกับกาแฟ
จริงๆในวงการกาแฟนี่ cert มันจำจำมันจำเป็นใช่ไหมพี่
จริงๆถ้าในระดับระดับ global อะครับถ้าไม่ใช่สายนักแข่ง
ครับ
มันจำเป็นนะ
อืม
แต่ว่าประเทศไทยอาจจะไม่ได้มองเห็นคุณค่าตรงนี้เพราะว่าประเทศไทยมองว่าบาริสต้าคนชงกาแฟ
ครับ
เราไม่ได้มีมาตรฐานวิชาชีพเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วตอนนี้ก็
ครับ
ก็เริ่มมีครับเริ่มมีมีกลุ่มคนมีองค์กรมีหน่วยงานที่ทำพยายามทำ มาตรฐานวิชาชีพบาริสต้าอยู่
แล้ววันแรกที่เปิดร้านพี่ตั้งใจจะไประดับ global เลยพี่หรือว่าแค่เปิดร้านธรรมดา
ไม่ แค่อยากเปิดร้าน
<laughs> แล้วมันไปถึงขั้นนั้นได้นะพี่นะ
ก็ก็อย่างที่บอกแหละครับเพราะมันมีจุดประกายแล้วเนาะมีไฟผมชอบ
ครับ
challenge ตัวเอง
ครับ
ผมก็ไล่เลยคราวนี้
อืม
ไล่ไปเรื่อย ก็ ก็มีคนบอกว่าผมเป็นคนบ้า
ครับ
บ้าสอบอะไรขนาดนั้นบ้าเรียนอะไรขนาดนี้
อืม อืม
ผมก็เลยบอกว่า พี่ ทุนทุกอย่าง
อืม
ผมหามาเรียน
อ่า
ความรู้อ่ะมันไม่สิ้นสุดหรอก
อืม
ผมลงทุนกับความรู้มันไม่มีคำว่าขาดทุนสำหรับผม อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดตลอด
ครับ
จนวันหนึ่งที่ทุกวันนี้ผมมาสอนลูกศิษย์ผมก็บอกลูกศิษย์ว่าการลงทุนกับความรู้ มันไม่เคยมีมันไม่เคยมีคำว่าขาดทุนนะ
อืม ครับ กาแฟมันมีเยอะขนาดนั้นเลยใช่ไหมครับพี่ให้เราเรียนตลอดไม่หยุด
ใช่ครับ ใช่กาแฟเปลี่ยนทุกวันนะเอาจริงๆแล้ว
ครับ ครับ
หลายๆคนบอกว่าโอ๊ยกาแฟมันไม่เปลี่ยนหรอกแต่จริงๆอ่ะความรู้กาแฟครับมันมีใหม่ตลอดแหละ
ครับ
มันอัปเดตทุกวัน
อย่างนี้ค่าเรียนเกี่ยวกับกาแฟก็แตะแตะ ค่าเรียนหมอได้ไหมครับพี่
ส่งน้องสาวเรียนแพทย์รังสิตได้อีกคนนะครับ
อืม
ค่าเทอมแพทย์รังสิตก็ตอนนี้น่าจะล่าสุดน้องสาวอีกสองคนก็เรียนอยู่จะจบแล้วจบแล้วก็ก็หลายล้าน
อืม ครับ อืมและจากที่เราเปิดร้านมันกลายเป็นคุณครูเป็นอาจารย์เกี่ยวกับกาแฟได้ไงครับ
ก็ระหว่างที่เราไล่สอบเนาะเราก็สอบเก็บความเก็บใบ
อืม
certificate เก็บความรู้ของเรามาเรื่อยๆครับเขาเปิดรับ
อืม
เทรนเนอร์
ครับ
เปิดรับ instructor ตอนนั้นก็อันแรกที่ผมสมัครคือ เอ ซี เอ
อืม
เอ ซี เอ คือสมาคมกาแฟพิเศษ เอ ซี เอ เอ ซี เอ ย่อมาจาก uh, Specialty Coffee Association
ครับ
นะครับก็ณตอนนั้นเนี่ยเขาเปิดรับพอดี
แล้วพี่อะไรที่พี่ภูมิใจที่สุดนะของพี่มันมีอันนี้ใช่ไหมมันมีทั้งเป็นบาริสต้าเหมือนเป็นเหมือนคนทำกาแฟแล้วก็เป็นอาจารย์ด้วยภูมิใจที่สุดตอนไหนพี่
ครับ ภูมิใจที่สุดเหรอ
ครับตอนที่คนกินกาแฟเราแล้วชมว่าอร่อยหรือว่าตอนที่ลูกศิษย์เราไปเปิดร้านกาแฟ
ตอนนี้ผมเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยโปรดิวเซอร์ในกาแฟเนี่ยก็คือเป็นคนทำแปรรูป
อืม ครับ
เป็นโปรดิวเซอร์เป็น processor ทำแปรรูปด้วยทุกครั้งที่เห็นกาแฟตัวที่เราทำมาใหม่ลูกค้าชิม
อืม ครับ อืม อืม
อร่อย
ครับ
มัน fulfill แล้วครับ
อ่า
เหมือนเราตั้งใจทำเราตั้งใจคั่วเราตั้งใจคัดเม็ด
อืม อืม
แล้วเราตั้งใจ brew กาแฟหนึ่งแก้วขึ้นมาเพื่อให้ลูกค้าชิม
อืม
โหแค่นี้มันแบบ happy มากเลยครับ
ถ้ามีคนสักคนหนึ่งเขาอยากเข้าวงการกาแฟเงี้ย
ครับ
พี่ถ้าให้แนะนำอยากแนะนำอะไรเพราะว่ามันจะมีช่วงที่คาเฟ่นี่ฮิตจัดเลยเอะอะเอะอะไม่รู้เออมีเงินไหนก็เข้าร้านกาแฟเปิดร้านกาแฟก่อนถ้าให้พี่แนะนำพี่อยากบอกอะไรไงเลย
เออเปิดร้าน สิ่งแรกที่ควรทำคือควรรู้ให้จริงครับ
ครับ
ผมไม่ได้บอกทุกคนว่าต้องมาเรียนกับผมนะแต่สิ่งแรกที่ทุกคนควรรู้คือ
อืม
know how ครับ
อืม
คือความรู้เกี่ยวกับกาแฟ
ครับ
กาแฟไม่ใช่แค่เมล็ดดำๆน้ำดำๆผสมกับนมผสมกับน้ำ
อืม ครับ
โหมันมีอะไรเยอะกว่านั้นเยอะเลยครับ
อืม
เมื่อก่อนผมก็ไม่เคยคิดหรอกว่าจริงๆแล้วกาแฟดีรสชาติมันเป็นยังไงแค่คิดว่ามันไม่ขมอ่ะมันไม่ไหม้
ครับ อืม
นี่คือ concept ที่ผมทำตั้งแต่แรกเลย
ครับ
กาแฟต้องไม่ขมต้องไม่ไหม้จนถึงวันหนึ่งทำไมกาแฟมันหวานทุกวันนี้คือหาแต่กาแฟหวานกินฮะ
อ่า อ่า
ต้องกาแฟหวานหวานในที่นี้คือไม่ได้เติมน้ำเชื่อมเนาะหวานด้วยตัวเขาเองมันมีหลายขั้นตอนมากเลยครับ
อ่า อืม
มันมีหลายในในในอุตสาหกรรมกาแฟผมชอบเรียกว่าเป็นเชฟ
อืม อืม
เชฟคนที่หนึ่งเชฟคนที่สองเชฟคนที่สามกว่าเราจะได้ชิมกาแฟดีๆแก้วหนึ่งมันผ่านเชฟสามคนเลย
ครับ อืม
มันค่อนข้างมันค่อนข้าง need attention มากๆฉันต้องดูแลเธอมากๆบอบบางมากๆเราถึงจะได้กาแฟดีๆหนึ่งแก้วให้ทานครับ
อืม อืม เมื่อกี้ที่พี่บอกว่ามีเชฟคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามแต่ละคนทำหน้าที่อะไรยังไงบ้าง
ครับ เชฟคนที่หนึ่งฮะก็คือโปรดิวเซอร์หรือ processing คนแปรรูป
อืม ครับ
เก็บผลกาแฟ
อืม
ลงมาจากต้น เขาจะต้องมาทำกรรมวิธีแปรรูปก่อน
ครับ
เพื่อให้ได้ผลผลิตที่สำเร็จรูปเป็นสารกาแฟออกมาเนาะเชฟคนที่สองคือ roaster ครับ ฉันได้เม็ดมาหนึ่งอัน
อืม
ฉันจะคั่วมันยังไง ฉันจะเจียระไนอะไรออกมาจากมัน เชฟคนที่สามครับ พอเชฟคนที่สองคั่วเสร็จเราจะได้เป็นเมล็ดกาแฟเนาะเมล็ดกาแฟคั่วแล้ว
ครับ
เชฟคนที่สามคือคน brew ครับบาริสต้า
อืม
ฉันจะใช้การสกัดยังไงกับมัน เพื่อให้ได้รสชาติที่ดีที่สุด เนี่ยครับกว่ากาแฟหนึ่งแก้วจะออกมาได้เนี่ย มันเหนื่อยมาก
อะไรอย่าง
มันยากมาก
ครับตอนแรกๆคิดว่ากาแฟมันจะลึกซึ้งขนาดนี้เลย
ไม่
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 <laughs> ที่ผมมองเมื่อก่อนแค่ว่าเปิดร้านกาแฟอาหาร location สวยๆแค่แบบมีมุมถ่ายรูปกาแฟเอาแบบกำลังดีพอกินได้ก็พอจริงๆไม่พอ
ไม่พอครับ เพราะว่าจริงๆร้านกาแฟร้านกาแฟที่เปิดเปิดกันเยอะเนาะเปิดเยอะมาก
ครับ
เปิดกันโอ้โหมหาศาลเลย แต่ว่าก็ร้านกาแฟที่อยู่ได้
ครับ
เนี่ย
อืม
ยากกว่า
ทุกวันนี้ทำกาแฟอยากให้ใครกินพี่อยากให้คนทั่วไปกินหรือว่าอยากให้คนกินเขารู้สึกแบบว่ากินแล้วรู้เลยว่าอันนี้คืออะไรมาจากไหนอะไรเงี้ยอย่างผมว่าผมแยกไม่ออก
ผมทำกาแฟทุกวันนี้ผมอยากทำกาแฟดีๆในราคาที่จับต้องได้
นะ
อยากให้คนกินรู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับเงินที่จ่าย
อืม
ไม่ได้รู้สึกว่าแพงไปหรือถูกไป
อืม
เข้าใจในมูลค่าของมันอะมันคือจริงๆมันก็เป็น sustainable เนอะ
อืม
มันเป็น sustainable อย่างหนึ่งเหมือนกัน
ครับเรากำหนดราคาจากอะไรพี่ปกติกาแฟ
จริงๆแล้วผมเป็นคนตกเลขผมชอบบอกผมตกเลข
ครับ
ผมคำนวณแบบแค่นี้แหละพอแล้ว
อืม
happy ขายได้จบเลิก
ครับ
ลูกค้ากินได้เราอยู่ได้
อืม ครับ
happy แล้วครับ
ถ้าให้แนะนำถ้าหรืออยากเปลี่ยนแปลงอะไรในวงการกาแฟพี่เบิร์ดว่ามีอะไรที่ควรแก้ไขหรือปรับเปลี่ยนบ้าง
ผมเคยพูดกับคนในวงการกาแฟเสมอครับ
ครับ
ว่าผมอยากเห็นกาแฟไทยไปสู่โลก
ครับ
ผมจะเป็นจิ๊กซอว์ตัวไหนก็ได้ผมจะอยู่หน้าไหนก็ได้
ครับ
ผมจะทำหน้าที่อะไรก็ได้เพียงแค่กาแฟไทยไปสู่ระดับโลกได้
อืม
ผมถือว่าผม success แล้ว
อืม
ไม่จำเป็นต้องไปจากผมแต่ผมขอเป็นแค่จิ๊กซอว์ตัวเล็กๆตัวหนึ่งดันกาแฟไทยไปโลกให้ได้
ครับในแง่ของเมล็ดล่ะพี่หรือ
ทั้งเมล็ดทั้งคนแข่งแล้วจริงๆแล้วก็ตอนนี้จริงๆผมก็เป็นกรรมการกาแฟไทยมาตลอด
อืม
ไม่ว่าจะเป็นด้านกาแฟเมล็ดกาแฟประกวดเมล็ดกาแฟหรือการแข่งขันกาแฟก็ปีนี้มีจุดเปลี่ยนจุดสำคัญเหมือนกันฮะจริงๆเป็นกรรมการมาตลอด
อืม
ปีสองปีหลังเนี่ยก็ได้มาเริ่มเป็นโค้ช
ครับ
พอเป็นโค้ชแล้วมันสนุก
อืม
มันสนุกมันได้เห็นมันได้ลุ้นไปกับคนแข่งด้วย
ครับ
นะครับก็ปีนี้จริงๆก็เราผมเป็นทีมโค้ชให้กับ Thailand National Barista สองพันยี่สิบหก
ครับ
ได้ทีมของเราได้ที่สองครับเป็น
อืม
First Runner Up
อืม
Barista
ครับ
ก็มัน fulfill ครับ
อ่า
มัน fulfill เพราะว่าเราเดินทางกับกับพี่เขามาไกล
อืม
จากคนแข่งที่โดน disqualify ทุกปี
อืม
ไม่เคยมีคะแนนเลยนะ โดน disqualify ตลอด ผิดพลาดนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ จนแกตั้งเป้าอ่ะคุณแม่แกไม่ค่อยสบายแกแกพูดแกพูดกับผมแค่ว่า
ครับ
อยากส่งถ้วยให้แม่เห็นก่อนแม่ไม่อยู่
อืม อืม
ผมบอกพี่พี่พร้อมลุยผมพร้อมผมพร้อม support
ครับ
มาลุยไปด้วยกัน จนปีนี้แกได้ที่สองครับ
และที่สอง
ใช่
จริงๆกาแฟเนี่ยผมมองแบบ มันเป็นธุรกิจที่ เหมือนต้องแข่งขันกันตลอดเลยพี่นะ
ใช่ครับ
อย่างแรกคือเยอะมากๆแล้วไหนจะมีประกวดแข่งนู่นแข่งนี่มาประดับร้านอีกนะพี่นะ
เยอะมาก ใช่ครับ
มันมันเป็นยังไงพี่ในวงการในการแข่งขันกัน
เยอะ ในในการแข่งในการแข่งบ้านเรามีมีหลายหลายเวทีมาก
ครับ
นะครับ มีเวทีเวทีที่แข่งกันทั่ว ๆ ไป เวทีระดับประเทศ หรือเวทีที่ไประดับโลก
อืม
ก็มี มันก็จะมีหลายเวทีก็คือแข่งแล้วก็จบกัน
ครับ
ได้ถ้วยกลับบ้าน กับเวทีที่ได้ไปต่อในเวทีที่ได้ไปต่อก็จะมีหลายค่อนข้างหลายเวทีอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ
ก็จะไประดับ international หรืออันสุดท้ายครับถ้วยใหญ่ที่สุดก็คือ national คนที่ได้แชมป์ national จะไปแข่ง world ต่อ
ครับ
บ้านเราก็มีตอนนี้บ้านเรามีแชมป์โลกสองคนอ่ามีแชมป์โลกอยู่สองคน
อืม พี่เบิร์ดเคยลงแข่งบ้างไหมครับพี่
ผมเคยแข่งหนึ่งครั้งครับ เป็น Thailand National Cup Taster สองพันยี่สิบสี่
อืม
ก็ตกใช้คำว่าตกรอบดีกว่า ตกรอบแหละถูกแล้ว ผมตกรอบ semi-final ครับไปคนสุดท้ายไม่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 ได้เข้า final
ครับ
ผิดพลาดไปผิดพลาดไปนิดหน่อย
<laughs> เอาเมนูอะไรไปแข่งครับพี่
จริงๆจริงๆการแข่ง Cup Taster มันเป็นการแข่งชิมกาแฟครับ
อืมแข่งกาแฟ
เขาจะมีกาแฟดำ
ครับ
วางอยู่ตรงหน้าเรา ทั้งหมด สาม แก้ว ใน สาม แก้วเป็น หนึ่ง ชุด
อืม
จะมีทั้งหมด แปด ชุด priority แรกคือถูกเยอะที่สุดก่อน ถูก แปด หรือถูก เจ็ด
อืม
ใครถูก แปด ก่อนจะถูก re-rank มาก่อน ถูก แปด แล้วดูเวลาใครเร็วที่สุด
อืม
มีเวลา แปด นาที ใครได้ใช้เวลาน้อยที่สุดคนนั้นจะชนะ
อืม
นะครับผมก็ผมผ่านไปจนถึงรอบ แปด คนสุดท้ายแล้วก็พลาดทางเทคนิคนิดหน่อย คือเราเราซ้อมเราซ้อมชัวร์มา เราซ้อมชัวร์ค่อยๆค่อยๆชิมไป ปรากฏว่าคนอื่นเสร็จหมดแล้ว
ครับ
เขาเสร็จ เขาถูกหมด เราถูกหมดตามเราแพ้เวลาแล้ว
อืม
ก็เลยเร่งตัวเองครับ ก็เลยพลาดเลย
เครียดนะพี่วงการกาแฟนะจริงๆผมนึกว่า <laughs> นึกว่ามีแค่ชงกินอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงมันเจาะลึกมาก
มีเยอะครับ มีอะไรอีกเยอะครับ
ครับ แล้วสนุกเหมือนวันแรกนะพี่
ก็ยังสนุกอยู่
สนุก
ก็ยังสนุกอยู่
บทบาทเปลี่ยนไปเรื่อยนะพี่นะ
ใช่ครับ ก็ role play เปลี่ยนไปเรื่อยละ
ครับ
จากของร้านสู่คนคั่ว
อ่า
คนคั่วสู่อาจารย์
ครับ
อาจารย์สู่คนแปรรูปกาแฟ
อืม
เป็นกรรมการสู่เป็นโค้ช
ครับ
อ่ะแข่งเองก็แข่งแล้ว นะฮะ
ครบหมดแหละ
ใช่ครับจริงๆปลูกอยู่นะ
ปลูกที่ไหนไป
ปลูกที่เชียงรายครับ
อืม
เรามีฟาร์ม Coffee Plus Farm อยู่ที่เชียงราย
ครับ
นะครับอยู่ที่ดอยช้าง
อืม
อ่าถ้าสะดวกเรียนเชิญฮะไปเที่ยวได้ฮะจริงๆก็จะบอกทุกคนว่าไปเที่ยวได้นะ
ครับ
ต้องการแรงงาน
<laughs> คือทำส่งเมล็ดยังไงครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับก็ทำส่งทำ product ของเรา
ซื้อได้ที่ไหนครับพี่พวกนี้
ถ้าเม็ดดิบเม็ดดิบเม็ดดิบผมไม่ค่อยได้ขาย
อืม
อ่าผมจะขายเป็นเม็ดที่คั่วแล้วครับก็ถ้าพวกเม็ด
ครับ
product คั่วแล้วครับทั้งของฟาร์มเราเองเมล็ดนำเข้า
อืม ครับ
ก็สามารถซื้อได้ที่ Coffee Plus Coffee Roaster Academy ที่เจริญนครยี่สิบหกครับ
อืมก็หมดทั้งปลูกเองทั้งนำเข้าด้วย
ใช่ครับ
พี่เบิร์ดทำมาทุกแทบจะทุกอย่างแล้วพี่เบิร์ดว่าอะไรสนุกสุดเนี่ยในในกาแฟ
อะไรสนุกสุดเหรอ ผมก็ยังผมก็ยังยังคงความคอนเซปต์เดิมนะ
อ่า
อาจารย์ที่หนึ่งตอนนี้โค้ชคือที่สอง
ครับ อืมผมดูซีรีส์เกาหลีเยอะนะก็บาริสต้าเท่
ต้องรอยสักเยอะๆไม่มีเลยครับโล่งโจ้งเลยครับ
<laughs> ครับ <laughs> นี่ผมพร้อมเป็นเลย
<laughs>
และนักเรียนส่วนใหญ่เขามาเรียนไปเปิดร้านนะครับ
มีทั้งเปิดร้านมีทั้งอยากเรียนรู้ครับ มีมีทุกมีมีมีในไหน role play มากเลยคนที่มาเรียนเนี่ยครับ
ครับ ถ้าอยากบอกอะไรกับคอกาแฟหน้าใหม่ครับพี่
สิ่งที่อยากบอกก็คือ ของถูกและดีไม่มีในโลก
ขนาดนั้นเลยครับพี่
กาแฟกาแฟเป็นพืชผลทางการเกษตรครับ
ครับ
เหมือนเราเหมือนเรากินอย่างอื่นนะครับเราต้องคัดคัดแล้วคัดอีกคัดแล้วคัดอีก
อืม
เหมือนกาแฟเหมือนกันผมบอกว่า ผมไม่สามารถขายกาแฟถูกมากๆได้
อืม
เหตุผลเพราะว่าผมป้องกันสุขภาพให้ทุกท่านแล้ว
อืม
พืชผลทางการเกษตรมีเชื้อราเนาะ
อืม
ผมไม่สามารถเอากาแฟที่มีเชื้อรามาขายมาคั่วขายได้
อืม
ผมทำไม่ได้จริงๆ
อืมตอนแรกผมไม่ได้มองถึงเรื่อง ความสะอาดเลยเออผมมาคิดแค่อาจจะแบบ
ผมคิดเยอะเนาะ
ใช้คำว่าราคามันแตกต่างรสชาติอาจจะแตกต่างแต่พอพี่พูดมาว่ามันมีแบบเออเรื่องเกษตรกรมันมีเชื้อรา
ใช่ครับมันมีเรื่องมันมีเรื่องพวกนี้อีก
ครับ
นอกจากกาแฟที่มีหลายเกรดแล้ว
ครับ
Commercial Mass Commercial Specialty มันก็ยังมีเกรดแข่งหลังๆก็หลังๆก็จะมีคนเอาเม็ดเกรดแข่ง Competition Grade
อืม
นะเหมือนมัทฉะเลยเนาะ
ครับ
Ceremonial
อ่า
ก็มีหลายเกรดมากครับก็ราคาแตกต่างกันค่อนข้างเยอะ Specialty สู่ Competition Grade เนี่ยห่างกันมาก
ครับ
ห่างกันแบบห่างกันจริงๆ
ครับแล้วคนเข้าใจเยอะมากขึ้นไหมครับพี่พอ
ใช่ครับ
สิบสี่ปีเมื่อก่อนผมไม่รู้เรื่องนะผมก็จะกินกาแฟก็สั่งแค่ชื่อเมนูจะไม่มีมาถามคั่วเข้มคั่วกลางอะไรเงี้ยทุกวันนี้เปลี่ยนไปเยอะเลยไหมครับ
เปลี่ยนไปเยอะครับแรกๆผมขายกาแฟเนี่ยส่วนใหญ่ ยอดขายเป็นกาแฟนม
อืม
หลังๆเนี่ยยอดขายอันดับหนึ่งที่ร้านคืออเมริกาโน่
ครับ
อเมริกาโน่ no syrup ไม่ใส่ความหวานเลย
อืม
ครับก็คนไทย educate การกินกาแฟขึ้นเยอะ
อืม
เยอะมากๆจากสิบสี่ปีที่แล้วที่ หวานมันหวานมัน
<chuckles>
สู่ทุกวันนี้ที่แบบเออไม่ใส่ ไม่เอา
พี่ก็พอมีคนอินมากๆก็รู้สึกยังไงบ้างครับ
ผมดีใจ
อืม
ผมดีใจนะดีใจจากวันแรกที่ผมเดินผมเดินทางในอุตสาหกรรมกาแฟ
ครับ ครับ
ที่ พยายามทำกาแฟคั่วอ่อนคั่วกลาง
อืม
แล้วคนก็บอกว่ากาแฟไม่เข้มเลยกาแฟไม่หวานไม่มันเลย
ครับ อืม
จนวันหนึ่งที่แบบลูกค้าที่ร้านเขาแบบ ไม่ใส่ไซรัป
อืม
หวานน้อยๆไม่ยังมุกร้อยตัวก็ได้เห็นมาหลายแบบครับได้เห็น
อ่า ครับ
ได้เห็นการเดินทางของกาแฟในไทย
อืม
มันก็มันก็ fulfill นะ
ครับ
มันก็รู้สึกแบบเออดีใจอ่ะอย่างน้อยเราก็อย่างน้อยแถวนี้แถวนี้แถวร้านฉันฉัน
อืม
educate คนกินแถวนี้แหละ
ครับพี่กลัวว่าวันหนึ่งตัวเองจะเบื่อกาแฟไหมครับพี่
มันก็มีอะไรให้ผม challenge ตัวเองเรื่อยๆแหละผมชอบ challenge ตัวเอง
เรื่องนี้ เป้าหมายต่อไปเอาใกล้ๆก็ได้ครับพี่ คิดว่าอยากทำอะไรต่อเกี่ยวกับกาแฟ
ก็ยังคงอยากทำกาแฟดีๆต่อไปครับ
อืม
อยากทำให้มันดีกว่าเดิม
ครับ
ที่มันที่มันว่าดีแล้วก็อยากให้มันดีขึ้นมาอีกอยากให้
อืม
อยากให้คนไทยกินกาแฟแล้วเจอกาแฟดีๆ
ครับ
อยากให้จับ เมล็ดกาแฟที่แบบเข้าใจถึง เข้าใจถึงว่าโอ้ก่อนมันจะได้มาเม็ดนึงเนี่ย
ครับ
มันลำบากมากเลยเมื่อก่อนเมื่อก่อนผมก็เป็นคนบดกาแฟทิ้งกาแฟขว้างเหมือนกัน
อืม ครับ
จนวันหนึ่งผมก็ไปสอบ Q Processing
ครับ
เรื่องของการแปรรูป ของทาง ซี คิว ไอ ก็ มันคือจุดเปลี่ยนเหมือนกันนะครับกลับมาบอกทุกคนว่าหยุดบดกาแฟทิ้งนะขอร้องเหนื่อย
ครับ อืมอืม
เหนื่อยมาก
ครับ
แบกกาแฟเป็นตัน
อ่า
เทลงบ่อล้างปอก หมักเขา
อืม
fermentation คนไทยจะเรียกล้างโม่หมักตาก
อืม
เนี่ย
ครับ
คอนเซปต์เนี้ยเลยล้างโม่หมักตากเนี่ย เป็นวัน
อืม
แต่มันสนุกครับ
อืม
มันสนุก
ครับ
เหมือนเหมือนเป็นคนบ้าครับ
อ่า
เฮ้ยเจ้าอาจจะเป็นอะไร
ครับ
เจ้าจะออกมาเป็นรสชาติอะไร
อืม แล้วถ้าเมื่อกี้เป็นเป้าหมายเกี่ยวกับนั้นไหมอันนี้รอบนี้เป็นเป้าหมายเกี่ยวกับอาชีพของตัวพี่เองอะ
ครับ
มีไหมครับพี่
เป้าหมายตอนนี้ก็ยังชัดเจนครับ
ครับ
ก็ยังคงเก็บความเป็นอาจารย์อยู่
ครับ
เก็บ certificate อาจารย์ certify อาจารย์อยู่ ซึ่งก็ เกือบครบแล้ว
อืม
พี่หลายๆคนก็ก็บ่นผม
ครับ
ว่า เก็บอะไรเยอะแยะเนี่ย
อืม
บอกพี่มันจะหมดแล้วอ่ะ
อืม
เกี่ยวกับกาแฟมันจะครบแล้ว
ครับ
ผมขอนิดนึง อีกอึดใจเดียวจะครบแล้ว
ครับ
ขอให้ผมเอาให้มันจบแล้วเดี๋ยวผมจะช่วยกลับมา ทำมาตรฐานวิชาชีพบาริสต้าไทย
อืม
เราอยาก ก็ยังยังคงอยากให้ กาแฟไทยหรือคนไทยที่รักในกาแฟครับ
อืม
มีที่ยืนในสังคมโลก
อืม ทำไมพี่พี่เบิร์ดอินกับการเป็นอาจารย์มาก
อาจจะเพราะตั้งแต่เด็กๆเป็นโค้ชเทนนิสของสาธิตจุฬาประถมมั้งครับมันก็เลย
ๆครับ
มันได้เห็นเด็กเด็กน้อยอ่ะเด็กประถมอ่ะ
อืม ครับ
เติบโต วันหนึ่งยังตีไม่ได้จนหลายๆน้องหลายๆคนก็เป็นแชมป์ประเทศไทยได้
อืม
น้องหลายๆคนก็เป็นทีมชาติได้
ครับ
มันก็ พอพอมาทำกาแฟแล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย moment แบบนั้นมันเรา เรารู้สึก fulfill เนาะ
อืม
จนเหมือนกันครับเพราะเป็นเป็นอาจารย์กาแฟก็เริ่มจากลูกศิษย์กินกาแฟไม่เป็น ชิมกาแฟได้เปิดร้านได้เป็นกรรมการได้บางคนไปแข่งได้
อืม
โหมัน มันเห็นเขาเติบโตอ่ะ
อืม
เรารู้สึกแบบดีใจ
อืมแล้วในแง่ธุรกิจอะพี่ ร้านมีแผนจะขยายสาขาหรือว่าจะไปยังไงบ้างไหมครับ
จริงๆก็สำหรับ Coffee Plus Roaster Academy เนาะก็จริงๆในปีหน้าเราก็มีแผนอยู่ครับที่จะทำขยายแต่ว่า ขออุบเป็นความลับไว้ก่อน
อ่า
นะฮะก็อาจจะเป็นในประเทศไทยและต่างประเทศด้วย
ครับ
ครับ
แต่สิบสี่ปีที่ผ่านมายังไม่เคย
เมื่อก่อนเคยมีมีสาขาครับแต่ว่าวิ่งไม่ไหวเหนื่อยมากเราทำเราทำหลายอย่าง
ขยายสาขา อืม อืม
จริงๆต้องใช้คำว่าผมทำ Coffee Industry ผมไม่ได้ทำร้านกาแฟ
ครับ
ผมทำใน อุตสาหกรรมกาแฟในหลายแขนง
อืม
ทุกคนจะมองว่า Coffee Plus เป็นร้านเล็กๆ
อืม
ใช่ครับ Coffee Plus เป็นร้านเล็กๆจริงๆเป็นร้านที่ หน้าร้านไม่ใหญ่แต่ว่าหลังบ้านเราใหญ่มาก
อืม
นะครับก็ จริงๆก็ทุกคนก็จะคิดว่าแบบ เฮ้ยร้านเดียวสาขาเดียวแต่ว่าข้างหลังบ้านครับเราขายทุกอย่าง
อืม อืม
เราขายทุกอย่างที่เป็นอุตสาหกรรมกาแฟเลย
ครับ
ครับ
ยิ่งถ้าเปิดเยอะเราควบคุมยากนะพี่นะ
ใช่ครับผมก็เลยเนี่ยครับก็เลยเป็นเป็นเป็นปัจจัยว่า
แล้วยิ่งคนแบบ
บางทีก็คิดนะว่าจะเปิดเยอะๆเหมือนกันแต่ว่า ผมเป็นคนซีเรียสเรื่องคุณภาพ
อืม
ถ้าเราเปิดเยอะแล้วมันไม่มีคุณภาพ
อืม
ผมทำใจไม่ได้จริงๆ แต่ว่าปีหน้า
ครับ
อาจจะได้เห็นอะไรเซอร์ไพรส์อยู่ครับ
ทีมเราใหญ่ขึ้นนะพี่ลูกศิษย์ลูกหาเยอะด้วย
ใช่ครับอาจจะมีไม่ใช่แค่ในไทยอ่ะ
อืม
ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วง ช่วงร่างโปรเจกต์กันอยู่ครับใช่ครับ
ก็รอดูแล้วก็ตอนนี้มีผลิตภัณฑ์อะไรอยู่บ้างครับเผื่อคนเขาสนใจ
ก็ จริงๆเรามีบริษัทชื่อ เค พี Roaster จำกัดนะครับก็ ขาย everything เกี่ยวกับกาแฟเลยนะครับ ก็เราจะมีเมล็ดกาแฟดิบเมล็ดกาแฟคั่วแล้วนะครับทั้งของไทยแล้วก็นำเข้า นะครับแล้วก็มี product ต่างๆตอนนี้เรามีลายเป็นแคปซูลกาแฟอ่ากาแฟแคปซูลนะครับ อีกไม่นานครับตอนนี้อยู่ในช่วง Research and Develop อยู่เราก็ทำเป็น Drip Bag
ครับ
นะครับก็สำหรับท่านที่เดินทางบ่อยๆอย่างเงี้ยครับก็ช่วย
อืม
กาแฟ
อืม
เรามีกาแฟดีๆครับ เราก็ใช้กาแฟที่เราขายเนี่ยแหละครับทำทำในทั้ง drip bag ทั้งแคปซูลเหมือนกันนะครับแล้วก็ เราเป็นตัวแทนเครื่องกรองน้ำยี่ห้อพานาซี่ครับของประเทศไทยเป็น partner กับ พานาซี่ทางมาเลเซีย
อืม
นะครับเป็น partner ของ Roastmaster ครับเครื่องคั่วลมร้อน
อืม
นะครับก็มาจาก headquarter เขาอยู่ที่ ฮ่องกง
ครับ
นะครับแล้วก็เป็น จริงๆเราเป็น partner อีกหลายอย่างอยู่ค่อนข้างเยอะเลย อย่างเช่นบาริสต้าบาริสต้าฮัตเทิลครับผลิตผลิตภัณฑ์เขาคือออโต้คอมแชมป์โลกใช้กัน
อืม
เราเป็นตัวแทนในประเทศไทยครับ
ครับ
แล้วก็อากิระโกกิเราก็ขายเป็นอุปกรณ์กาแฟครับในการทำกาแฟของบาริสต้าของยี่ห้ออากิระโกกิจากไต้หวันเหมือนกันนะครับ
ครับก็คือครบ loop เรื่องกาแฟเลย
ใช่ครับ ก็นอกจากผลิตภัณฑ์กาแฟหรืออุปกรณ์กาแฟแล้วครับ ก็ทาง Coffee Plus ของเราเนี่ยก็ยังมีคลาสเรียนของ เอส ซี เอ นะครับ ก็ผมเป็น Certified License เอส ซี เอ Trainer อันนี้เป็น Coffee Skill ครับ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับการทำกาแฟนั่นเองนะครับ เป็น Full License ของ Sustainability เอส ซี เอ เหมือนกันนะครับ แล้วก็ผมเป็นคนไทยคนเดียวที่ Full License Coffee Technician สอนได้คนเดียวในประเทศที่ Full นะครับ แล้วก็เป็น เอส ซี เอ Q Instructor สอน Q Grader นะครับ เป็น Assistant ซี คิว ไอ เป็น ซี คิว ไอ Assistant Instructor ด้าน Post Harvest Processing แปรรูปครับ ก็เดี๋ยวเดือนกุมภาวันที่แปดถึงสิบสอง ครับ เราจะมีทาง Coffee Plus เนี่ย จัดคลาสเรียน Q Processing ที่เชียงใหม่
ครับ
นะครับ มี host เป็น The Coffee Nari นะครับแปดถึงสิบสี่ เป็น Q Processing แอล สอง Level สอง ครับ ก็ผมจะเป็น Assist นะครับ ก็ได้เชิญมิสเตอร์โจฮันจากอินโดนีเซียมาเป็น Instructor หลักนะครับ ก็ ท่านใดที่สนใจเรายังมี โปรโมชั่นราคาพิเศษนะครับ ให้กับ ท่านที่สนใจนะครับ ก็เรียนเชิญมาเรียนรู้เรื่องการแปรรูปได้นะครับ อันนี้ของจริงเจอตัวจริงเลยนะครับ
วันนี้ได้คุยกับพี่เบิร์ดแบบเต็มที่เลยผมอิจฉาทุกครั้งเวลาได้คุยกับ คนที่เขาได้ทำอะไรที่เขารักแล้วก็มีความสุขเวลาทำ แค่ผมยังหาไม่เจอกัน <laughs> ขอบคุณมากๆเลยพี่เบิร์ดครับ
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณคัรับ
บ